สโบสองสอง เว็บเกมออนไลน์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เล่นง่ายได้จริง มีทั้งบอล มวย คาสิโน เกมสล็อต และอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกใหม่รับโบนัสสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือชวนเพื่อนมาเล่นมากยิ่งได้มาก แอดเลย แอด สองสอง วี ไอ พี อ่ะมามาเอายังเอายังสวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายแปลกแตกทุกสล็อต วันนี้ก็มีเกมบั๊กนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันอีกเช่นเคยนะครับได้เล่นได้ลองกันอีกเช่นเคย ใครที่สนใจอยากเล่นเกมสล็อตของทางเว็บสโบยี่สิบสองลิงก์ด้านล่างตามไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะจ๊ะมา วันนี้เนี่ยเกมบั๊กอยู่ที่ค่าย Space Gaming ท่านผู้ชมนี่ค่ายนี้เลยนะครับค่ายในตำนานของเรานะครับซึ่งผมเริ่มเล่นเกมก็เริ่มเล่นเกมสล็อตครั้งแรกนะก็ค่ายนี้แหละท่านผู้ชมครับกดเข้ามาเลยนะจ๊ะมาอันนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ในเกมนะครับมีเงินอยู่ในค่ายนะครับที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับเดี๋ยวผมจะลงทุนเท่านี้แหละนะครับ สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทเนี่ยเกมบั๊กนะครับอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นเกมใหม่นะครับของทางเว็บสโบเกม Crazy Bomber นะครับรีบๆมาเล่นเลยท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมันจะหายบั๊กก่อนท่านผู้ชมกดเข้าไปเลยจ้า อ่านี่ครับกดเข้ามาก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับมันก็จะบอกวิธีการเล่นไว้หมดนะครับบอกว่าตัว Y เป็นแบบไหนสัญลักษณ์ยังไงเป็นยังไงแต่มันจะมีละเอียดกว่านี้นะครับที่ตัว I ด้านมุมซ้ายในเกมนะครับใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถกดไปดูได้เลยท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรากดต่อไปกันเลยครับ มาครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเกม Crazy Bomber เนี่ยอ่ะเขาจะแจกหรือเปล่านะครับเอ้ามาถึงได้เลยนะครับเป็นรูปดอกจิกนะท่านผู้ชมนะนะแล้วมันก็จะระเบิดนะครับแล้วก็จะมาสะสมอยู่ตรงด้านซ้ายมือเรานะครับและถ้าเรานะครับยิ่งได้หน้าของอ่าไอ้เจ้า Bomber เนี่ยไอ้ Crazy Bomber แบบเนี้ยมันก็จะมาสะสมเป็นตัวคูณของเราครับดูครับตอนนี้ด้านซ้ายมือผมเป็นคูณสองนะครับสูงสุดมันอยู่ที่คูณเท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ นี่ท่านผู้ชมเห็นตรงกำแพงไหมเห็นตรงกำแพงด้านซ้ายไหมตรงช่องสล็อตอ่ะ ถ้าเรายิ่งระเบิดไปได้เรื่อยๆนะครับนี่อันนี้ได้คูณเก้ามาเลยนะครับ ช่องสล็อตก็จะขยายขึ้นนะครับจากอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอนับช่องสล็อตก่อนนะครับอันนี้น่าจะเป็นห้าคูณห้าใช่ไหมจากห้าคูณห้าก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นหกคูณหก เจ็ดคูณเจ็ดแล้วก็แปดคูณแปดไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะเข้าใจกันง่ายๆนะครับเกมนี้นะครับอันนี้ผมเล่นตาละห้าสิบบาทนะดูครับแป๊บเดียวเท่านั้นนะเงินของผมเพิ่มขึ้นเป็น สามพันหกร้อย กว่าบาทแล้วนะครับถือว่าบั๊กจริงๆนะเกมนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมนะครับดูสิ ได้ระเบิดมาอีกแล้วนะครับนี่ได้ระเบิดคูณแปดแล้วท่านผู้ชมนะนี่คูณแปดมาแล้วนะครับไม่ใช่แปดคูณแปดสล็อตแปดช่องนะครับเป็นระเบิดใหญ่ที่สุดนะครับอ่ะได้มาแค่คูณสองนะครับหัวของไอ้เจ้าตัววางระเบิดนี้นะ ก็คิดว่าท่านผู้ชมน่าจะเคยเล่นกันมาบ้างแล้วนะครับ ไอตัววางระเบิดเนี่ยไอลูกเด็กเล็กแดงไม่รู้ว่าตอนเด็กๆท่านผู้ชมเคยเล่นกันหรือเปล่าท่านผู้ชมนะ เกมของทางค่าย วาย แปด ของทางเว็บ วาย แปด เนี่ยมันเป็นมีเกมเอ่อวางระเบิดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้มันเป็นแบบเกมวางระเบิดแบบสล็อตก็มันก็ดีอย่างหนึ่งคือทำให้เราย้อนวัยนะครับนี่ผมก็คิดถึงวัยเด็กเหมือนกันนะเล่นเล่นเกมนี้กับเพื่อนนี่โคตรสนุกเลยท่านผู้ชม ดูครับตอนนี้เงินผมนะครับจาก สองพันเจ็ดร้อย ตอนนี้เพิ่มเป็น สามพันหกร้อย แล้วนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นอุ้ยได้มาคูณเก้านะครับดูครับ มันสูงสุดได้เท่าไหร่เนี่ย ผมจะไปถึงสูงสุดไหมไม่ถึงนะครับ แต่ก็ได้คูณเก้ามาดูครับท่านผู้ชมครับ ได้มา ห้าร้อยสามสิบห้า บาทเลยนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ใครที่สนใจนะครับรีบๆเลยนะครับ เกมสนุกสนานแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเกมสล็อตที่แปลกใหม่ขนาดนี้นะ อืม นี่ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ถ้าสมมติว่าเราได้แล้วมันไปสะสมเนี่ย ระเบิดมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ อันนี้ไม่น่าจะได้ตัวคูณใช่ไหมเนี่ย อ่าได้มาสองตัวครับ เป็นคูณสอง อืม แปดคูณแปดครับ แปดช่องสล็อต ดูครับ ได้คูณไหมไม่ได้คูณนะเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมเงินเพิ่มโคตรง่ายเลยนะครับ เป็นเกมสล็อตทางเลือกเลยก็ว่าได้นะครับ เกมสล็อตนี้ ใครที่สนใจด่วนๆเลยรีบๆเลยท่านผู้ชมนะครับ และใครนะครับที่ไม่เข้าใจกติกาวิธีการเล่นของมันนะครับ ก็สามารถ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คลิกตรงรูปตัว i นะครับ เพื่อไปศึกษาวิธีการเล่นก็ได้นะครับ ตัว i มุมซ้ายล่างท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ ดูครับ ตู้มาได้มา เก้าสิบห้า บาทนะครับ ตอนนี้เงินผมนะครับจะถึง ห้าพัน แล้วท่านผู้ชมแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ เล่นเพลินๆนะเกมนี้นะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมายนะครับ แป๊บเดียวจะถึง ห้าพัน แล้วนะอ่าเดี๋ยวผมคิดว่าถ้าถึงสัก ห้าพันห้าร้อย เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะเลิกเล่นเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าได้กำไรค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ นะกดหมุนไปเลยครับ รู้สึกว่าเกมของทางค่าย Space Gaming เนี่ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ เพราะปกติเนี่ยผมก็จะเล่นแต่ค่ายนี้แหละนะครับ เพราะค่ายนี้เนี่ยมันเป็นเกม เอ่อ เขาเรียกว่าเกมค่ายแรกนะครับ ที่ผมเล่นเกมสล็อตผมก็มาเล่นของ Space Gaming นี่แหละครับ อืม จนมีทุนมาถึงทุกวันนี้นะท่านผู้ชมนะ เล่นกับทางเว็บนี้เนี่ยไม่เสียแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ อืม เล่นไปเลยครับ ไม่ต้องแบบเสียดายตังอะไรนักหนานะครับ ถ้าใครมีทุนน้อยเนี่ยก็เล่นน้อยๆไปก่อนนะครับ อันนี้ผมเล่นตาละห้าสิบบาท เพราะผมมีทุนอยู่ สองพัน ไงท่านผู้ชมนะ แต่ถ้ามีแค่แบบ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาทอะไรเงี้ย ก็เล่นแค่ตาละห้าบาทก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องไปเล่นอะไรเยอะแยะนะครับ เล่นพอแบบว่าถ้าเล่นน้อยเนี่ย เอ้า big win big win มาเฉยครับ big win มาดูครับ ได้เท่าไหร่ big win แตกแล้วนะครับ ดูครับ อืม big win นี่ต้องเยอะแน่เลยนะครับ เพราะผมเล่นตาละห้าสิบบาท จะถึงพันไหม โอ้ ไปห้าร้อยนะครับ big win แตกมาห้าร้อยบาท อืม มาครับ ตู ตูมลูกนี้ได้มาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม เล่นไปเล่นมาเนี่ย เนี่ยถึง ห้าพันสองร้อย แล้วนะครับ นี่เงินผมยังไม่ลดเลยนะครับ ผมยังไม่รู้รู้สึกว่าเงินผมจะลดเลยนะครับ จาก สองพันเจ็ดร้อย ตอนนี้ไม่ มัน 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 มันเคยลดไปถึง สองพันห้าร้อย หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะมาดูอีกทีมันก็ สามพัน สี่พัน แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ใครนะครับที่สนใจรีบๆเลยท่านผู้ชม ไม่เจ๊งแน่นอนเกมนี้เชื่อมือผมได้นะครับ เอาหัวเป็นประกันเลยท่านผู้ชมนะ เออ ถ้ามึงรู้จักบ้านกูมึงตามมาตบหัวกูได้เลยนะครับ ถ้ามึงเจ๊งนะ เนี่ยดูท่านผู้ชม เห็นไหม ยังไงก็ได้นะครับ เล่นยังไงมันก็ได้ เล่นยังไงก็แตก เล่นยังไงก็ได้เงินอ่ะ เอา เอาอย่างนั้นเลยนะครับ สำหรับ Crazy Bomber แต่ต้องของทางเว็บ สโบยี่สิบสอง เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ ถึงจะแจกถึงจะบั๊กนะครับ ไม่ใช่ว่าเว็บอื่นเขาแจกเขาบั๊กไม่ใช่แบบนั้นนะท่านผู้ชมนะ เว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้นนะครับ อืม มา ดูครับ อันนี้ได้มาเท่าไหร่เอ่ย ได้มาหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ <coughs> น้ำอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยครับ กดหมุนไปเพลินๆเลย ไม่ต้องเครียดอะไรมากสำหรับเกมสล็อตนะครับ เราเจอเรื่องเครียดมาเยอะแล้วนะท่านผู้ชมนะ มาแบบเพิ่มเงินแบบนี้ดีกว่านะครับ ดีกว่าหวยดีกว่าบาคาลงคาร่าอะไรอีกท่านผู้ชมนะ เออ อันนี้ผมแนะนำจริงๆนะครับ เกมสล็อตเนี่ยสนุกนะครับ แล้วก็มัน มันแบบคือยังไงอะ คือยังไงก็ได้อะท่านผู้ชม คือหมุนยังไงมันก็ได้อะ มันไม่เหมือนแบบพวกบาคาลงบาคาร่าอะไรพวกนี้ไงท่านผู้ชมนะ ที่เราต้องมาลุ้นเอาว่า เอ้ย ไพ่นี้จะ เอ่อ ถูกไหมหรือจะได้ไหมอะไรเงี้ย ผมก็เล่นไม่เป็นหรอกบาคาร่านะท่านผู้ชม มาดูครับ อันนี้ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับผมมา อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทแล้วนะครับ ซึ่งผมจะเลิกเล่นก็ได้นะท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอหมุนต่อไปอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะจบที่เท่าไหร่ อ่า เห็นไหมท่านผู้ชมมาเล่นกันแบบนี้ไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ เล่นกันสดๆจะๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ ไม่มีมาหน้ามงหน้าม้านะครับ ผมไม่ค่อยไม่ ที่ผมได้ตังค์เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขามาจ้างผมนะ คือผมอะเล่นเกมของทางเว็บเขาแล้วผมได้ตังค์เองนะครับ ซึ่งเงินลงทุนตอนแรกของผม ผมก็ลงทุนเองแล้วผมก็เอ้ย รู้สึกว่าเออมันก็แจกเหมือนกันนี่เกมนี้นะครับ อ่า เว็บนี้มันแจกนี่อะไรเงี้ย ผมก็เลยทำ YouTube มาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เพื่อหารายได้เข้าตัวเองเหมือนกันนะครับ ก็คือได้เงินจาก YouTube นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้เงินจากทางเว็บ สโบยี่สิบสอง ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มา เอาหน่อยเว้ย อืม ลดไปพันสามแล้วนะครับ ลุงนี้ ลุงนี้จบที่พันห้าก็ดีนะท่านผู้ชมนะ ผมว่านะ อืม แต่ก็ถือว่าได้กำไรมาพอสมควรนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ขึ้นมา ห้าพัน เนี่ย ได้กำไรเท่าไหร่ ท่าน ท่านผู้ชมก็ไปบวกลบคูณหารกันเองนะครับ ใครว่าจ้อจี้ก็ไม่ต้องเล่นนะท่านผู้ชมนะ อ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชม เสียไปแป๊บเดียวตอนนี้ขึ้นมาแล้วเป็น ห้าพันหกร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอจบการเล่นเพียงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครนะครับที่สนใจลิงก์ด้านล่างไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วสวัสดีครับ